สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่กันนะครับ เพราะว่ามี ก็เหมือนเดิมนะครับ มีเพื่อนๆ FC ถามมานะครับ เราก็ มา อธิบาย ก็คือด้วยความรู้ที่ผมมีนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนเผื่อจะพอจะช่วยไขข้อสงสัยได้บ้างนะครับ ก็คือวันนี้มีเพื่อนๆถามมาว่า เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย มันมีแค่2เส้นเอง มันมีแค่คู่เดียวเองครับดำแดงแล้วมันจะชาร์จเข้ายังไงนะครับโอเคนะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองเรา มาดูแบตก่อนนะครับ เนี่ยครับแบตเตอรี่นะครับเขาก็จะเป็นภายในเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับมีหลายชนิด มีหลายขนาดมีหลายขนาดแต่ที่ผมถืออยู่เนี้ยคือเป็น2ชนิดก็คืออันนี้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้ลิเธียมไอออนซึ่งเขาก็จะมีขนาดแบบรูปทรงหลาย ๆ แบบครับเป็นแผ่นเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่เราใช้กับลำโพงบลูทูธ DIY ส่วนมากจะเป็น 2 ชนิดนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ ผมใช้คำว่าส่วนมากนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ในแบตเตอรี่เนี่ย นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับตัว BMS นะครับ ตัว BMS นะครับ ตัว BMS เนี่ยเขาก็จะมีหลายชนิดเหมือนกันนะครับ เช่น มีแบตลิเธียมฟอสเฟต แบตลิเธียมไอออน15 แอมป์ 60 แอมป์ 100 แอมป์นะครับ มีขนาดแตกต่างกันนะครับ ตามชนิดของแบตเตอรี่และจำนวนกระแสนะครับ และก็จำนวนเซลล์ด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างเช่น เราใช้ไฟแค่ 12 โวลต์อะไรอย่างนี้ครับเขาก็จะเป็น 3 เซลล์อะไรอย่างนี้นะครับ 3 เซลล์ ถ้าเราใช้ไฟ 21 โวลต์เราก็จะเป็น 5 เซลล์อะไรอย่างนี้นะครับ คือ 5 เซลล์ก็คือไอ้แบตอย่างเงี้ย 5 ก้อนนะครับ เอามาต่อกันนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีเนี้ยเมื่อเรารู้ว่าในตัว แบตเตอรี่เนี่ยเขามี BMS แล้วนะครับ มีตัว BMS ตัวนี้ครับจะเป็นตัว control นะครับ การทำงานนะครับของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะมีอย่างเงี้ยครับ อย่างตัวเนี้ยเป็นของ แบตลิเธียมไอออนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตลิเธียมไอออนเหมือนกัน ตัวนี้เป็น 100 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น 15 แอมป์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นตัว 15 แอมป์เนี่ยเขาก็จะ มีสาย 4 เส้นนะครับ ก็คือมีสายอย่างเงี้ย 4 เส้นนะครับ คือเขาจะแยกฝั่งเลยว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็น power ออก อีกฝั่งหนึ่งเป็น input สำหรับชาร์จนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้ 15 แอมป์นะครับ 6 6S 15 แอมป์นะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็มีอันนี้ 5S นะครับ 5S 15 แอมป์เหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยถามว่าทำไมเราต้องเลือกใช้อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ 100 แอมป์คือ 100 แอมป์ก็อาจจะใช้กับรถไฟฟ้าหรือใช้กับ อุปกรณ์ที่ใช้กระแสสูงมากนะครับ แล้วเราก็จะใช้ BMS ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากในตัวลำโพงเราเนี่ยลำโพง DIY ที่เราใช้กันเนี่ยเขาจะใช้กระแสผมเคยจับดูบ่อยๆนะครับลำโพง DIY อาจจะกินกระแสประมาณ 0.2 นะครับ ประมาณ 200 มิลลิแอมป์ ถึง 3 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราเปิด standby ธรรมดาเนี่ยจะกินไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงแอมป์200 300 500 มิลลิแอมป์นะครับ 0.5 แอมป์นะครับ ถ้าเราเปิดดังๆ อาจจะ peak ขึ้นไปนะครับ ประมาณ300 แอมป์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณเขาเรียกอะไรกำลังวัตต์ของแอมป์ด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยที่ผมเห็นเขาใช้กันบอร์ดดำบอร์ดฟ้า TB แกมออดิโอHT21 นะครับ ไม่เกินส่วนมากจะไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ เราก็เลยเลือกใช้ BMS นะครับ อยู่ที่ 15 แอมป์นะครับ ก็ สูงเป็น 3 เท่าของจำนวนกระแสที่เราใช้ ส่วนมากก็น่าจะเพียงพอละนะครับ เราใช้ไม่เกิน 5 แอมป์ตัวนี้รองรับได้ที่ 15 แอมป์ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีคือเขาเอาแบบมานะครับ ตัวนี้ครับ ให้มีสายแค่ 2 เส้น นะครับ ให้มีสายแค่ 2 เส้น ก็คือถ้าเราเสียบสายชาร์จเขาก็ตัวเนี้ย BMS เขาก็จะ ก็คือก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเราถอดสายชาร์จนะครับ BMS ตัวนี้ก็จะปล่อยไฟนะครับ มาหาตัวเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรกันนะครับ เดี๋ยวทวนอีกทีแล้วกันก็คือ ตัวนี้แบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ เราจะมี BMS control อยู่นะครับ ถ้าเราเสียบอย่างเงี้ยอย่าง BMS ตัวนี้มีแค่2เส้นนะมีแบบนี้นะครับ ถ้าเราเสียบสายชาร์จ ไฟมันจะวิ่งย้อนเข้ามาประจุ นะครับ แต่เมื่อใดที่เราไม่ได้เสียบสายชาร์จนะครับ เขาก็จะมี output ออกไปนะครับ ก็คืออารมณ์แบบประมาณว่า คือเขาจะมี output ออกไปจ่ายที่แอมป์นะครับ แต่ถ้ามีการชาร์จเขาไฟบางส่วนก็จะย้อนกลับมาชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเราปิดเลย ถ้าเราปิดแอมป์เลยมันก็จะมีไฟเข้ามาเต็มที่ แต่ถ้าเราเปิดไปด้วยชาร์จไปด้วย ไฟส่วนหนึ่งก็ถูกใช้ ไฟส่วนหนึ่งก็ถูกชาร์จนะครับ ก็คือมือทำงาน2ระบบนะครับ นี่นะครับ ปัญหานี่นะครับ ปัญหาข้อสงสัยก็ที่เพื่อนๆถามมาก็คือว่า มันมี2สายมันชาร์จได้ยังไงนะครับ ที่มันชาร์จได้เพราะว่าเขามี BMS control อยู่แล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ปกติแล้วถ้าเราประกอบแบตเตอรี่เสร็จเนี่ยเราก็จะมาลอง เราก็จะมา test กระแส นะครับ ตัวนี้เป็นตัว test เขาเรียกว่า ช่างโต้งจำชื่อไม่ค่อยได้ คิดว่าน่าจะคือ Electronic Load นะครับ ตัวนี้เป็นตัว test load นะครับ สมมุตินะครับเรื่องแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ5,000 มิลลิแอมนะครับ ก็คือ 5 แอมป์นะครับ ก็คือ เขาจะมีกำลังเขาจะมีประจุไฟอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ ตอนนี้มีไฟอยู่ที่ 17 โวลต์นะครับ เราก็จะ test การปล่อยกระแสนะครับ ปกติแล้ว บอร์ดฟ้าบอร์ดดำเราเนี่ยจะกินไฟประมาณไม่เกิน 3 แอมป์นะครับ เราก็ลอง test ดูนะครับ อันนี้นี่เรา test ที่ 3.35 แอมป์นะครับ 3.37 นะครับ สามารถไปปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ได้ถึง 5 แอมป์นะครับ นี่นะครับ นี่คือ test การจ่ายกระแสนะครับ โอเคนะครับ โอเค อันนี้คือ BMS ตัวนี้จ่ายกระแสที่ 5 แอมป์ได้สบายนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาลอง test วงจรกันนะครับ เนี่ยผมต่อเข้ากับวงจรเลยนะครับ เนี่ยครับ เสียดายผมไม่ได้ทำแอมมิเตอร์นะครับ วัดกระแสไฟเวลาชาร์จนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยปุ๊บแค่นี้วงจรมีแค่นี้นะครับ เนี่ยครับ นี่เราไม่ต้องใช้สี่เส้นนะครับ ไม่ต้องใช้สายสองคู่ ใช้สายคู่เดียวนะครับ อันนี้ผมใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ชาร์จนะครับ แบตตัวนี้สเปค 21 โวลต์นะครับ ผมใช้สายชาร์จที่ 21 โวลต์นะครับอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จกับอะแดปเตอร์ไฟบ้านไม่เหมือนกันนะครับ อะแดปเตอร์ไฟทั่วไปนะครับ อย่างตัวนี้ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้คือเขาก็จะมันหน้าตาคล้ายกันแต่การทำงานต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะปล่อยไฟต่อเนื่องเลยนะครับ อย่างสมมุติเขาเขียนว่า 1 แอมป์นะครับ 1 แอมป์เขาจะปล่อยกระแสต่อเนื่องเลยนะครับ 1 แอมป์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้เขียนว่า 2 แอมป์ตัวนี้เขาจะปล่อยกระแส เฉพาะตอนชาร์จเท่านั้นนะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติเราเสียบชาร์จแบตอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยคือเขาขึ้นสีเขียวอยู่ ตัวนี้เขาจะยังไม่ปล่อยกระแสนะครับ เขาจะมีแค่แรงดันมาแค่ 21 โวลต์นะครับ แต่เมื่อใดที่เราเริ่มชาร์จนะครับ เราเริ่มชาร์จปุ๊บนะครับ เนี่ย เขาก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดง นะครับ เป็นสีแดงนะครับ พอมันชาร์จเต็มปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นสีเขียว เขาก็จะหยุดจ่ายไฟนะครับ ก็เพื่อว่า ถ้าเราเสียบคาไว้อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติถ้าเกิดเขาไม่ตัดไฟ มันก็จะมีการประจุไฟตลอดนะครับ เมื่อมีการประจุไฟตลอดในขณะที่แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับเขาก็จะยังชาร์จไปเรื่อยๆนะครับกรณีถ้าเขาไม่ได้ตัดไฟนะครับ ชาร์จไปนานๆนะครับ จะทำให้แบตร้อนนะครับ อาจจะทำให้แบตบวมนะครับ เพราะอุณหภูมิไปทำให้ แรงดันภายในของก้อนแบตเตอรี่นะครับ ขยายตัวนะครับทำให้มีแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับก๊าซในแบตเตอรี่นะครับ สารเคมีในแบตเตอรี่แล้วกันนะครับ ขยายตัวนะครับทำให้มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นและทำให้เกิดแรงดันนะครับทำให้แบตบวมนะครับ แบตบวม เซลล์แบตเตอรี่ก็จะบวมนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาใช้ตัวชาร์จที่มัน สามารถตัดไฟได้นะครับ อันนี้ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติถ้าเขาชาร์จเต็มปุ๊บเขาจะขึ้นเขียว นะครับ จะขึ้นไฟเขียวอย่างนี้นะครับนี่คือเต็มเขาก็จะหยุดชาร์จนะครับ นี่คือหน้าที่ของเขาแค่นั้นเองนะครับ ก็คือ ชาร์จเมื่อแบตหมดนะครับ พอเต็มปุ๊บเขาตัดนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างอะแดปเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ธรรมดาแบบที่เราใช้ทั่วไปนะครับมูสเปคเขา1แอมป์เขาก็จะปล่อยไฟ1แอมป์ตลอดเลยนะครับ ทั้งที่ แบตเต็มเขาก็จะปล่อยนะครับเขาก็จะชาร์จอุ่นอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะทำให้แบตร้อนได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ สรุปนะครับก็คือ ถึงจะมีแค่ คู่เดียวนะครับ ก็ชาร์จได้นะครับ เพราะว่า เรามี BMS นะครับ control อยู่ด้านในนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พยายามอธิบายสุดละนะครับ พยายามแล้วนะครับ แต่ก็ยังฟังแล้วงงๆนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วทำความเข้าใจนะครับ แต่ประเด็นก็มันก็มีอยู่แค่ข้อเดียวก็คือ สาย2เส้นนะครับ มันก็สามารถชาร์จได้เพราะว่าเขาใช้ BMS Control นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ